สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Quake 4 นะครับ เอาละ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เล่นปลาระเบิดด้วย อุ้ย โอ้ยโอ้ยข้างหน้ามีศัตรูเยอะอยู่นะครับ เอาละ โอเค
You picked the wrong Marine to screw with. You ain't gonna like this, Will.
มา อุ้ย มากันเยอะ
I think I just got a piece of you on my boot.
ไป มีอีกไหมมา เข้ามา เอ้า อ๋อ
Rhino Squad, eh?
So what are we gonna do here?
Our mission's to clear hostiles out of the hangar so a demolitions team can work safely.
อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ
Unfortunately, comlink signals can't penetrate the rock of this mountain.
I suppose I could stay here and relay the comm signals for you guys.
That'd be great. Come on, let's go. Here, take this shotgun. It's gonna come in handy real soon.
โอเค เขาให้ปืนเรามานะครับ ก็คือปืนที่ถืออยู่เนี่ยจะเป็นปืนลูกซองนะครับ บรรจุได้ 8 นัดนะครับ แล้วก็มีสำรองได้อีกประมาณ 40-50 นัดนี่แหละนะ เอาละ โอเค เก็บกระสุนให้พร้อมนะครับ ใช้ปืนกลดีกว่า อ่ะ เปิดไฟ อ่ะ พร้อม ลุย มา เอาโอ้ย เพื่อน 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 โอเค โอ้โห มา อุ้ย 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 โอ้ย เอาละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ โอเค เหมือนจะมีไอเทมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เป็นกระสุนปืนแล้วก็เคนมผงนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะ
Give me your best shot.
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห อ่ะ ยิงเพื่อน อ่ะ ยิงเลย นั่นแหละ โอเค ตรงนี้ก็จะมีกระสุนช็อตกันด้วยนะครับ เอ้ย โอเค เก็บยาเคนมผงนะครับ ล็อตใหญ่เลยนะครับ เอาละ ทางไหนต่อเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะ มีอะไรหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ก็จะมีเกาะให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ มากัน ไม่ให้ตั้งตัวเลย
This street's mine.
โอเค เดี๋ยวเราลงลิฟต์นะครับ ไปเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราผ่านประตูนี้มาไปนะครับ
Die. It's game time, evil frog.
โอ้ย มากันบานเลย โอ้ย มาเต็มเลย
Stand back. This one's mine.
มา
Damn! Door's locked and it's our only way through.
อ๋อ เอาประตูล็อกนี่หว่า กระจ
That window's reinforced glass. It'd take a lot more than our weapons to break it.
กกัน กระสุนนี่หว่า
Hey, Kane, you're the scout. Why don't you see if there's another way into that section? Die, squib.
โอ้ย เอาเพื่อนตายอีก เอา โอ้โห เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีในการทำลายกระจกตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวไปทางข้างหน้านี้นะครับ มีอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเค ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ และ เดี๋ยวเรา กดนะครับ เพื่อเปิดทางนะครับ รอสักครู่ โอเค เอ้ย มา โอ้ย โอ้ย โอเค มีไหม <laughs> ไม่มีนะ เอาแหละ เดี๋ยวเรากดนะครับ เอาละ เอาของมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
Kane, wait. Your armor's
เอาล่ะเดี๋ยวเราก็ลงลิฟต์ตรงนี้นะครับ เอาละลงไป
This won't take long.
อ๋อโอเคขอบคุณมากเพื่อน
That's all I can do.
เพื่อนคนนี้
Good luck.
จะให้เกาะเรามานะครับในกรณีที่เลือดเราเหลือน้อยลงเกาะเราเหลือน้อยลงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากดปุ่มอันนี้นะครับ เพื่อทำลายกระจก
It worked! Good job, Kane.
Viper Squad, this is Morris. HQ's finally located a demolitionist for the hangars. He should be there soon.
Thanks, Morris. Viper Squad out.
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะ
Come on,
ครับ
we gotta move fast.
เอาแหละอันนี้ก็จะมีไอเทมอยู่ด้วยนะครับเป็นพวกกระสุนแล้วก็พวกเกราะนะครับ โอเค ข้างหน้านี้เหมือนไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรา ข้างหน้าไปไม่ได้นะมันล็อกอยู่นะเดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับโอเคเปิดสะพานนะครับ เอาละเดี๋ยวรอสะพานมาให้ครบก่อนนะ มาเข้ามา
This street's mine.
มา แย่แล้ว
It's game time, freak.
โอ้ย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 
Shots.
อุ้ยมากันเยอะเหลือเกิน เอาแหละเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับ โอเคด้านขวานี่ก็จะมีไอเทมอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกราะให้นะครับ โอเคมีกระสุนให้นะครับเอาละไป
Game time, freak. This street's mine.
อ้าวไปไหนหมดอะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร อ๋อตรงนี้ก็จะมีกระสุนลูกซองด้วยนะครับแล้วก็มียาเคนมผงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะ โอเคอ๋ออันนี้ มีอะไรป่ะเนี่ย อ๋อ โอเคไม่มีนะ โอเคจบด่านนะครับไป โอเค เดี๋ยวลิฟต์กำลังขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นในพวกโรงงานผลิต หุ่นยนต์นะเนี่ย มีพวกยานบินด้วยอะ
Shit.
โอ้
No wonder they're giving our infantry so much trouble. Look at the number of flyers they got.
โรงเก็บเครื่องบินนี่หว่า โอเค น่าใกล้จะถึงแล้ว
The demolitionist is waiting for the all clear before advancing.
โอเค ภารกิจนี้ก็คือให้เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะครับ โอเคปะ เปิดไฟก่อน มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย
Ain't this just fucking sweet? Hold up a sec. Hold up. Ready? Go!
ไป
The area appears secure. Hey, Morris, what's the ETA on the demo team?
เฮ้ย โอ้โห
Holy shit, take those turrets out now!
อุ้ย
Stand back!
โอ้ย มีป้อมปืนด้วย จิบหายละ มา เข้ามา โอ้ย มา อย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะ เอาละ เคลียร์ พื้นที่เรียบร้อย
Morris, this is Viper Squad.
แล้ว
We've made a successful sweep of the area, giving all clear to the demo team.
Kane, this is Morris. The demolitionist should be near the top of the elevator.
Yes, I am. Now double time it and meet me at the elevator.
โอเค เดี๋ยวภารกิจนี้คือให้ไปพบโรสนะครับ ไป เดี๋ยวน่าจะย้อนกลับไปตรงนี้นี่แหละ โอเค
Still alive and kicking, eh, Kane? I'm beginning to see how you made it off that space station.
Wait a minute. This is the Corporal Kane? Thought he'd be a lot bigger.
Rhodes, if you're done with Viper Squad, send them on down to my position.
They're on their way, Morris. Road's out. You heard, Morris. Get going.
Yes, sir.
Kane, try and keep the Strogg off me. These charges I'm carrying don't react well to getting hit by weapons fire. And just so you know, these puppies go off. They're gonna take out you, me, and half this mountain.
โอเค ภารกิจนี้ก็คือให้ปกป้องโรสนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันกับเขานี่แหละอย่าให้เขาตายนะครับ ไป เดี๋ยวโอ้ข้างหน้านี้นะ เฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่ง <laughs> โอ้โห เดี๋ยวตายนะ เดี๋ยวตาย ไปลุย โอเคทางไหนวะ
One's all mine.
โอ้ยยานโอ้ยเครื่องบินออกไปแล้ว อะไร โอเคหมดหรือยัง โอเคอ๋อเพื่อนวางระเบิดนะ ครับ
Okay, that's one.
โอเค วางไปแล้วหนึ่งนะ เดี๋ยวหาอีก เดี๋ยวไปหาอีกหนึ่งนั่นเองนะ โอเคทางไหนเนี่ย งงหมดละ
This one's all mine. Let's see what you're made of, freak.
อ้อย
Woo, that was sweet. Want to get up and try again?
หมดงงหมดละ โอ้ยอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ
Hope you enjoy hell, Squib.
ไปเดี๋ยวเราไปดูเดินไปดูทางนี้ มีป่ะอย่ามาเยอะ มีอะไรป่ะเนี่ยไม่มี โอเคอันนี้น่าจะเป็น โรงเก็บอันที่สองแล้ว มา
You want to get up and try again?
มา โอเค
That's number two. Come on, Kane. Let's go somewhere safe, then we can fire these charges off. Follow me.
โอเคระเบิดถูกติดตั้งไว้หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหาที่หลบให้ดีนะครับ เอาละไป ทางไหนจ๊ะ ทางไหนอะ ทางนี้หรือเปล่า
Come on, let's go see the fireworks. Watch over there, Kane.
โอเค ดูพลุนะครับ
HQ, charges are prepped to detonate.
Detonation in 3, 2, 1.
Woo!
วู้
Yeah!
เย่
Those hangars are permanently closed for business.
Hey, Rose, if you kids are done playing around, why don't you send Kane down my way? Voss wants us back at the air defense cannon on the double.
Good. I've been looking forward to blowing that up.
<laughs> Sorry, big boy. Voss wants you to stay put. Another team may need your services. Morris out.
Damn it. All right. Kane, go hook up with Morris. I'm gonna hang here. See you later.
โอเค เดี๋ยวภารกิจนี้คือให้ไปสมทบกับกลุ่มวอสนะครับ โอเค ลงเก็บเครื่องบินถล่มแล้วนะ <laughs> ต้องจ่ายค่าประกันไหมเนี่ย เอาละไป เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับ โอเค เป็นการจบด่านนะครับ เอาละ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ